อยสามสิบบาทยังไงต่อมีไว้โอเคคีโอบากันเข้ามาเจ็ดพันสองมาแล้วเพื่อนเอ้ยมาแล้วเพื่อนเอ้ยกูมาแล้วโอเคไหมเล่าเกินมาอีกหกพันแปดสี่สิบบาทเอาดีต่อนะต่อนั้นเนี่ยต่อนั้นเนี่ยคูณเข้ามาคูณเข้ามาโอ้โหหมื่นสี่ห้าร้อยยี่สิบบาทโอเคครับผมโอ้โหเพิ่ม spin มาอีกเพิ่มมาอีกครับผมโอ้โหดูรางวัลก้อนโตรอบนี้ก่อนชุดนี้ก่อนเพื่อนเอ้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิง ทางเราไม่สนับสนุนให้เล่นหรือทำตาม วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเท่านั้น
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยละกันนะทุกคนนะมาอยู่กับผมพี่บูมตุดเป็ดเช่นเดิมนะทุกคนนะอยู่กับเกม Way of the Qilin นะทุกคนมาจะหนักจะเต็มกันหน่อยนะทุกคนนะขออนุญาตลด bet กันก่อนลด bet แค่สามร้อยนะฮะทุน หนึ่งหมื่น บาท auto ไปก่อนห้าสิบหมุนนะฮะดูกันไปก่อนเปิดล้างหน้ากระดานกันไปก่อนดูดิว่าวันนี้จะโบ๊ะบะหรือเปล่าเออหรือจะเป็นยังไง ใน อี พี นี้บอกไว้ก่อนนะทุกคนนะไม่แตกไม่เลิกจริงๆทุกคนผมจะเล่นให้มันแตกให้ได้นะฮะวันนี้นะ ดูดิ ไม่แตกมึงก็หัวร้อนกับกูไปข้างหนึ่งละวันนี้ ไม่แตกแต่ผมเติมเข้าอีกนะ ดูกันไปก่อนร้อยยี่สิบบาทกูขอแบบโบบาดิวันนี้ ขอแบบได้กำไรชัวร์ๆสิ ขอแบบไม่เสี่ยงอ่ะทุกคน เพราะหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาแม่งกูเสี่ยงทุก อี พี ไอ้สัส แม่งเป็นยังไงไม่รู้ พี จี กวนตีนกู ยังไงเอา โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งลดไอ้สัสโอ้โหเอาดี อืมยังไงเออดอกนี้มาหกร้อยยังไงต่อมีวายสองตัวอย่างนี้ โบบาบาโบมาสองพันเจ็ดสิบบาทเอาดิเพื่อนมาก่อนมาก่อนโอ้โหสามพันหกเอาดิผักกงผักกาดเอาดิตัวจงตัวตีเอาดิเลขสิบเลขสิบโอเคเคโอมาที่เจ็ดร้อยแปดสิบบาทบวกกันต่อเนื่องครับผมโอเคเคโอครับผมเอาอยู่นะฮะอือหือนึกว่าจะเกลือยาวๆเจ็ดพันห้าหกสิบบาทกูนึกว่ากูจะเกลือยาวแล้วแหละ เมื่อกี้ทำใจไว้แล้ว แต่แม่งมาว่ะเพื่อน ไม่น่าเกลียดนะวันนี้นะ พอไปได้พอไปไหว เออมาร้อยแปด อืม เหลือสามสองหมุนแล้วทุกคน สามสิบเอ็ดหมุน สามสิบหมุน เฮ้ยเออ ขอทำกำไรหน่อยเออ ทุนหนึ่งหมื่นนะทุกคนตอนนี้มาหมื่น หมื่นเอ็ดเลยอยู่หมื่นเอ็ดเก้าร้อย เอ้ยเข้าซะกูขอให้มันเข้าได้ไหม ขอ แถวท้ายแถวสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดเพื่อนขอลงลงลงโอ้โหลงนี่แหละสมคำล่ำลือสมตามคำขออ่ะตัวคูณเออคูณสอง กับเพิ่มสปินมาเพิ่มสปินมาเพิ่มมาเจ็ดคูณไปสามโอเค มา กูต้องขอโบบ้าครับวันนี้ เจหายเจไม่มี เจขาดแถวสามอีกแล้ว เฮ้ยนิ่งคลิกคราวนี้ โอ้โห เล่นซะเรื่องใหญ่เลยเหรอเล่นซะเรื่องใหญ่เลยเหรอ อืม ใครที่อยากเห็นผมเล่นเกมอะไรนะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยทุกคนผมอ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคนนะผมจะเล่นให้ทุกเกมที่ทุกคนขอมาเลยผมจัดหนักจัดเต็มให้เหมือนทุกเกมที่ผมเล่นนะใครอยากเห็นคลิปอ่าคลิปเกมต่างๆในช่องผมนะฮะสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะฮะทุกคนนะเยอะแยะเลยนะผมลงไว้อย่างเยอะทุกคนบอกเลยว่าปงปังปุริเย่ทุกคนสุดจัดประหลัดบอกจริงๆโอ้โหดูรางวัลรวมของเรา โบบามาที่เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหกูลืมดูเงินเท่าไหร่สองพันห้า ยี่สิบบาท ถือว่าของฟรีทุกคนไม่เป็นไรอย่าคิดมาก เลขสิบอ่าโอเคเคโอ เอดิเอดิโอเคมาต่อ ยังไงต่อโอ้โหมีวายแถวสี่ไปยังเอ้ยไกลเกิน จะเข้าอีกหรือเปล่าทุกคน scatter เนี่ยกูอยากให้มันเข้าอยู่นะไอ้สัตว์ มันเริ่มจะมาละ ดวงดีหรือดวงซวยไม่รู้นะต้องดูกันตรงนี้นะทุกคนนะ พอเรา bet ไปนานๆมันจะแจกหรือเปล่าแค่นั้นเอง กูกลัวแม่งบางทีกู bet ไปแม่ง เกือบยี่สิบนาทีแต่ไม่จ่ายกูไอ้สัตว์กูแน่งหน้าโมโหนะ บางทีก็โมโหสุดอยู่นะ เออมา เออดอกนี้มาหกร้อย ต่อไหมอืมเอ้ยได้อยู่ว่ะไอสัตว์ลืมอ่านลืมอ่านโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ โบบาร้อยยี่ ไม่เป้าไม่มาวะ ไม่เออโอเคเคโอ ยังไงต่อต่อเรียกเก้าสิบบาท เอาอีกเอาอีกโอเคร้อยยี่สิบบาท อ๋อ แถวสองแม่งเอ้ยเมื่อกี้ เจเออสามสิบบาท กูขอหนักกว่านี้ไหมกูเบ็ดตั้งสามร้อยนะเว้ย ขออนุญาตปิดแอร์ก่อนหนาวว่ะ เอาสิเพื่อนเอาสิเพื่อนแปดร้อยสิบบาทยังไงสิต่อไหมอืม ต่อให้หน่อยสิ นิ่งกริ๊กคราวนี้ เออ สี่สิบห้า วันนี้เล่นชิวๆไป แตกไม่แตกไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมจะพยายามดันให้มันแตก เพื่อคอนเทนต์คอนเทนต์นี้นะฮะดันให้มันแตกให้ได้ทุกคน ดูดิ โอ้จนหมด auto กู ไป โอ้โหนิ่งโอเคได้อยู่ ต่อเนื่องโอเค เค โอ มาอีกโอเคสิบห้าบาท Y อย่างนี้ Y กับเลขสิบโอเคพันหนึ่งพันแล้วฮะยังไงต่อสิโอเค เค โอ มาที่สามร้อยบาทเพื่อนยังไงผักกาดผักกาดไม่ได้แต่ได้กระดิ่งโอเคสามร้อยบาทผักกาดดิเคมาก่อนไอสัตว์เอ้ยผักกาดน้อย ผักกาดไปลงแถวสองเชยไม่เป็นไร ดันกันต่อเพื่อนดันกันต่อดันกันต่อครับผม เลขสิบแถวสามเป็น Y โอเค เค โอ กระดิ่งแถวหนึ่งอืมโอเคตรงนี้ก็ได้กระดิ่งก่อนกระดิ่งแถวหนึ่งก่อนโอเคได้เป็นคิวกระดิ่งก่อนกระดิ่ง ไม่ค่อยมาวะเพื่อนเอ้ย โอเคค่อยๆมาดิ มาแบบโบ๊ะบ้าดิเฮ้ย มันนานเกินไปหรือเปล่ากูนั่งเล่นเนี่ยมันนานเกินไปหรือเปล่า โบมา ต่อ A เออ สิบสอง ไอ้กระดิ่งโอเคห้าร้อยสี่สิบบาท Y โอเค เค โอ เก้าสิบบาท A แถวหนึ่ง A แถวหนึ่งโอเคสองพันเอ็ดหกสิบบาทยังไงต่อเออผักกาดพันสองมาว่ะ ยังไงต่อโอเครู้เรื่องมาสามร้อยหกสิบบาทยังไงโอเคมาเป็นคิวโอเคครับผม A แถวสองก่อน A แถวสองก่อนอืมไม่ลงต่อเนื่องไม่เป็นไร ไม่น่าเกลียดครับผมบอกเลยวันนี้ไม่น่าเกลียด มีจังหวะได้มีจังหวะเสียให้เราด้วย ว่าไม่น่าเกลียดครับ โอเคครับ โบบาบาโบพันห้าเลขสิบแถวหนึ่งสักตัวหนึ่งโอ้โหแล้วแม่งลงมากวนตีน ลงมาทำไมเยอะขนาดนั้นเลขแถวหนึ่งนะไอ้สัตว์ หัวจะปวดเหลือจะเชื่อ เออดีอยู่ทุกคนยังได้กำไรอยู่นะ ยังพอไปต่ออยู่ โบบาเออพันสี่ ว่าอย่างนี้ช่วยหรือเปล่าช่วยอยู่นิดๆหน่อยๆก็ช่วยไปเพื่อนได้ A ต่อ A กับสิบต่อโอเคได้ J มาแถมด้วย อย่างนี้โอเคมาพันหกยี่สิบบาทเอาดิเพื่อนโอ้โหเข้า scatter อีกแล้วเฮ้ยยังไม่ได้ซื้อ feature เลยทุกคนวันนี้เข้าฟรีๆฮะสองรอบนะทุกคนนะ โอเคโบบาครับ โบบาบาโบ ถือว่าเอาอยู่ครับ ตอนนี้เงินเราตีตื้นขึ้นมาสองหมื่นบาทแล้วนะ ได้กำไรมาหนึ่งหมื่นแล้ว มีใครไลน์มาอีกเนี่ย ร้อยแปดสิบยังไงต่อ ไปต่อ คูณเข้ามา หกร้อยสามสิบบาท ยังไงต่อมีไว้โอเคคีโอบากันเข้ามาเจ็ดพันสองมาแล้วเพื่อนเอ้ยมาแล้วเพื่อนเอ้ยกูมาแล้วโอเคไหมเล่า กว่าจะมานะมึงไอ้สัส โบบาครับ แปดพันสิบบาทครับผม เอาเหลืองกระเบื้องแตกครับผม ไปต่อครับผมบวกกันต่อข้างในต่อ บวกกันอีกสิบวกกันอีกสิบวกกันอีกหกพันสองสี่สิบบาทเพื่อนเอ้ย มาว่ะ แตกว่ะทุกคน โอ้โห กว่าจะมาครับผมดีที่ผมนั่งเฝ้ามันจนแตกอะ ถือว่าโอเคครับผม ตามเป้าหมายนะ ขอให้มันแตกนะทุกคนนะแตกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าก็ถือว่าแตกแล้วทุกคนถือว่าเกินแล้วนะเกินแล้วเกินมาอีกหกพันแปดสี่สิบบาทเอาดีต่อนะต่อนั้นเนี่ยต่อนั้นเนี่ยคูณเข้ามาคูณเข้ามาโอ้โหหมื่นสี่ห้าร้อยยี่สิบบาทโอเคครับผมโอ้โหเพิ่มสปินมาอีกเพิ่มมาอีกครับผมโอ้โหดูรางวัลก้อนโตรอบนี้ก่อนชุดนี้ก่อนเพื่อนเอ้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆ ชุดใหญ่จริงๆเพื่อน โอ้โห เกินไปครับผม โอ้โหดีวันนี้ทำตามเป้าหมายได้ครับผม โอ้โหเกินไปครับ โอ้ดูเรื่องรางวัลกู หมุนกันยาวๆ โอ้โหหมุนกันยาวๆสุดจริงครับผม สองหมื่นสี่สองร้อยยี่สิบบาทเออ โอ้โห ยังได้เพิ่มสปินมาอีกเอาดิครับผมเปิดดีมีลุ้นต่อเนื่อง จะได้หกหมื่นหรือเปล่า จะได้หกหมื่นหรือเปล่าคูณเข้ามาโอเคอีกสี่พันห้าครับผมหกหมื่นแล้วครับผมหกหมื่นสามเป็นที่เรียบร้อยทุกคนแถมไหมจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่าเจ็ดหมื่นได้ไหมเจ็ดหมื่นได้ไหมไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม ได้กำไรครับ Way of the Qilin ทำกำไรให้กับเราสี่หมื่นสาม พ่อมึงยังโหดยังจัด สุดจริงปิ้งย่างทุกคนพอพอพอครับผมพอ โอเคครับผมผมพอเพียงเท่านี้นะฮะวันนี้ถือว่าทำกำไรกับเกม Way of the Qilin ได้แล้วนะ เอออ่ะโอเควันนี้ใครชอบคลิปนี้หนูฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บูมตุ่นเป็ดด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ